各位市民大家好，召集人黃之鋒。而家有呼籲，希望大家而家同我哋一齊。
อืม
ผมเพิ่งไปดูสารคดี Netflix มา
อืม
โอ้
โจชัว
ฮะ
อืม
ว่อง
ชื่อเต็มๆของมันคือไม่ใช่ โจชัวหว่องใช่
ใช่ใช่เขานั่นแหละ
แต่ไม่แต่โจชัววองกาไว
ไม่ใช่ ชื่อเต็มๆของมันคือโจชัว Teenager versus Superpower
อืม
อ่า
อืม
คือความคือถ้าใครได้รู้จักโจชัวหว่องตอนเนี้ยคือจะเข้าใจว่าเขาเป็นนักเอ่อ activist อะที่ทำหน้าที่เหมือนต่อสู้กับจีน
อืม
อืม
อ่าฮะ
ในการที่จีนจะมาครอบงำฮ่องกง
ครับ
อืม นั่นแหละ
แต่ความเจ๋งของสารคดีเนี้ยคือเหมือนเขาไปตามโจชัวตั้งแต่โจชัวเริ่มต้นทำเลย
อืม
โอ้
คือหลายคนอาจจะเข้าใจว่าโจชัว เริ่มต้นแบบม็อบใหญ่ม็อบปฏิวัติล่มใช่ไหม
อืม
แต่จริงๆอ่ะ สารคดีเนี้ยจะทำให้เราเห็นตั้งแต่ตอนที่ตอนที่ฮ่องกงอ่ะพอเปลี่ยนผ่านไปคืนอังกฤษอังกฤษคืนแล้ว
อืม
อืม
จีนอ่ะเข้ามาเริ่มแอบเข้ามาด้วยการที่เอาบทเรียนบทเรียนหนึ่งเข้ามาคือบทเรียนออกแนวแบบมันเป็นเนื้อหาที่ว่ารักชาติอ่ะ
อืม
อืม
แล้วโจชัวคือเด็ก คนเดียวกับเพื่อนเขาไม่กี่คนน่ะ ที่ออกไปเดินประท้วงว่าขอให้ถอดหลักสูตรอันเนี้ยออกจากบทเรียนนี้
อืม
อันนี้คือเรื่องเริ่มต้นที่เล็กมากเลยนะ
อืม
แล้วเขาก็แบบทำไปเพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่ไอ้ปักกิ่งส่งมาให้คนฮ่องกงเรียนอ่ะมันมันไม่ถูกต้อง
อืม
จากเรื่องเล็กๆแค่เนี้ยจากการแค่ขอให้ให้ถอดถอดไอ้หลักสูตรเนี้ย มันเหมือนกับทางรัฐบาลก็ไม่ยอมไง
อืม
แล้วทางโจชัวก็สู้ไปเรื่อยๆสู้ไปเรื่อยจนคนเริ่มแบบมา สนับสนุนเรื่อยๆสนับสนุนเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
เราแล้วเราเรารู้สึกว่าเราเห็นพลังอ่ะ เห็นพลังงานบางอย่างของการที่แบบเป็น activist สู้เด็กที่สู้กับพลังงานที่มันแบบโคตร power อย่างจีนอ่ะ
อืม
มันจะมีช็อตที่
อืม
แล้วเป็นเด็กจริงๆ
อืม
คือความทึ่งของการดูสารคดีเนี้ยคือ โจชัวเป็นเด็กแค่สิบสาม สิบสี่อ่ะ
เด็กขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ตอนที่เริ่มต้นทำคือ สิบสาม สิบสี่อ่ะ
โอ้บอย
ยังเป็นเด็กมัธยมอยู่อ่ะแล้วสิ่งที่แก๊งเนี้ยกับเพื่อนเขาไปทำคือถือไมค์กับไมโครโฟนอ่ะ
อืม
อ่ะฮะ
แล้วเดินกันอยู่สี่ห้าคนในถนนเริ่มต้นอย่างนั้นน่ะ
เออ
แล้วทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยจนจนเหมือนพอมันเรื่องใหญ่อ่ะ แค่เด็กกับกลุ่มคนไม่กี่สิบคนน่ะไปตั้งอยู่เหมือนกับหน้า หน้ารัฐสภาหรือสักอย่างไม่กี่คนนะ
ครับ
เออ
แล้วออกข่าวอ่ะเหมือนสามารถเรียกคนมาเป็นร้อยเป็นพันได้อ่ะ
อืม
แล้วขยายไปเรื่อยๆจนถึงปฏิวัติล่มอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อืมสุดยอดถ้าจะให้สรุปเรื่องนี้ก็คือว่า
ปฏิวัติร่ม
ปฏิวัติร่มใช่ร่มไม่ใช่ล่ม
ไม่ใช่ล่มนะ
เฮลโล
เออร่ม
ผมก็งงอยู่มันล่มยังไงวะ
เออเออ ร่มรอเรือนะฮะ
อ่า
ครับ
ก็ผมว่าเป็นสารคดีที่ดีเหมาะกับช่วงนี้
อืม ครับ
อืม
ก็คือว่า มันดีในแง่ไหนคือคืออ่ะพูดเพื่อไม่ให้มันเป็นดราม่า
อืม
หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบโจชัวในแง่แบบ เป็น activist ที่โดนซื้อหรืออะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมรู้สึกว่าการการที่ได้ตามโจชัวมาตั้งแต่เขาเริ่มทำตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อืม
ตั้งแต่เริ่มเลยอ่ะมันเหมือนมันเห็น มันเห็นยุคสมัย
อืมมันเห็นจุดเริ่มต้นทุกอย่างแล้วแล้ว
ใช่มันการดูโจชัวมันไม่ได้เห็นแค่โจชัวคนเดียว
อืม
แต่มันเหมือนการได้เห็นยุคสมัยของยุคนี้ยุคที่มันกำลังจะเปลี่ยนไปอ่ะมันได้เห็นเส้นแบ่งของของเด็กที่ไม่ยอมอำนาจเก่าอ่ะและอยากจะปรับปรุงอำนาจของตัวเองโดยที่
อืม
โอกาสแพ้เต็มไปหมดเลย
อืม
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 มันเหมือนกับยังไงเดีย พอเอสารคดีนี้ออกมา
อือฮึ
มันทำให้รู้ว่า โจทางฝั่งโจชัวเขาก็ได้เปิดเผยทั้งหมดเรื่องราวในชีวิตให้ทุกคนเห็นแล้วแต่ว่า
อืม
ใครจะตัดสินยังไงก็ตามดีกว่า
ใช่ ถูกต้องคือคือผมรู้สึกว่า สารคดีเนี้ยผมว่ามันทำให้ให้ความคลางแคลงใจที่เรามีต่อโจโจชัวจากข่าวต่างๆอะนะมันอาจจะทำให้เราถอยมา
เหมือนมันอธิบายได้ไงเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าที่โจชัวทำทุกอย่างมันมันเป็นสิ่งที่อธิบายได้
ใช่ อือฮึ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเท่าที่เข้าใจมาในการเรียนประวัติศาสตร์หรืออะไรก็ตามคือคนเขียนประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ใช่
อืม
ประชาชน
อ่าใช่
และในมุมมองของประชาชนหรือว่าโจชัวคนประท้วงอะไรเงี้ยมันก็ต่างกันเสมอแหละ
จริงคือคือผมรู้สึกว่าไอการตามเรื่องเอ่อประเด็นดราม่าทางการเมืองต่างๆตอนเนี้ย
อืม
ผมว่าสิ่งที่ที่สำคัญเลยนะคือการย้อนน่ะ คือการแท็กกลับไปในอดีตอะมากกว่าที่จะมาสนใจอยู่แค่เรื่องราวตรงปัจจุบันน่ะมันเหมือนมันค่อนข้างสำคัญคือแม้แม้แม้สารคดีโจชัวคนทำจะเป็นอเมริกัน
อืม อืม
จะเหมือนแบบมีความเอียงอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าความสำคัญของการที่ได้ดูจุดเริ่มต้นตั้งแต่อดีตอะ ผมว่าเราเราน่าจะได้เห็นความบริสุทธิ์บางอย่าง
อืม
จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อให้
อืม
วิธีการเล่ามันจะเอียงไปทางฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
อืม มันมี bias
ครับ
มันมีไบแอดอยู่แล้วล่ะแต่ว่าคำถามคือคือคือสำหรับผมผมมีความรู้สึกว่า
อคติเยอะ
แต่ถ้าถ้าเราได้เห็นตั้งแต่จุดเริ่มต้นน่ะต่อให้มันเล่าไบแอดยังไงอ่ะ เราจะเห็นความบริสุทธิ์บางอย่างอยู่ในนั้น
อืม
เขาให้เราได้รู้จักตัวตนของโจชัวเยอะไหม
อืม พอประมาณ
แบบไปดูที่บ้านไปดู
คือ ได้ดูที่บ้านด้วยได้ได้คุยกับพ่อกับแม่แต่อาจจะไม่ได้ลึกขนาดนั้นเพราะว่ามันคือเหตุการณ์มันจะกินเวลาแบบ กว้างหน่อย
อืม
คือให้ดูเอ่อเกิดอะไรขึ้นบ้างไล่มาอย่างนี้มากกว่าใช่ไหม
ใช่คือคือมันเหมือนกับว่าไม่ได้เป็นสารคดีที่เจาะลึกกับ โจชัวแบบลึกขนาดนั้นน่ะ
อ๋อ
มันออกแนวเป็นสารคดีที่ให้เห็นว่าสิ่งที่โจชัวทำอะไร
อืม
movement
movement
เออ
movement ต่างๆที่สำคัญ
กึ่งกึ่งรายงานข่าวเลยอะ
เออเกือบจะเป็นรายงานข่าวประมาณนั้นก็คือถ้าใครยังไม่รู้จักว่าโจชัวคือใครอะ
อ๋อ
สารคดีเนี้ยจะทำให้เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ ผมว่ามันดีตรงที่ว่า ด้วยความที่มันชื่อสารคดีโจชัวใช่ไหมมันจะไม่ค่อยเสียเวลาไปลงลึกกับการอธิบายว่าทำไมจีน กับฮ่องกงมีปัญหากันตรงไหนมันเกิดเหตุการณ์ตรงไหนแล้วมันมีปมอะไรเป็นแบบสารคดีหนักๆแบบที่เราดูในประเด็นตรงนั้นน่ะ
อืม มันอธิบายยากไง
เออ
ใช่อธิบายยากด้วยและและพอมันอธิบายยากแล้วพอมันไปใส่ใจที่โจชัวเรารู้สึกผมรู้สึกว่าเออมัน สาระมันสำคัญเอ้ยสาระมันชัดเจนคือมันเล่าถึงตัวโจชัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฮะอืม
อืม ก็
แล้วชัวร์มากไหม
ชัวร์ ชัวร์ตอนนี้โจชัวโดนจับแล้ว <laughs> ซึ่งก็ก็ ไม่รู้ว่าใครคิดยังไงกับโจชัวตอนนี้นะลองไปดูสารคดีนี้ก่อน
อืม
ครับ
ก็อาจจะเห็น แง่มุมบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ได้รู้จักเขาก็ได้
อ่า
อะไรหลายๆอย่าง
โอเคโจชัวดูได้ทาง
Netflix ครับ
ถ้ารายการคุยหนัง